สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวฟิกเกอร์โมเดล One Piece Scale WCF ครับ WT 100 ครับ Volume 9 ครับ ไปเริ่มที่ตัวแรกครับ Big Mom ครับ หนักมากเลยครับตัวนี้ ตัวต่อไปครับ คาตาคุริครับ ตัวต่อไปครับ พุดดิ้งครับ ลูกของบิ๊กมัม มีสามตา ตัวต่อไปครับ เรจูครับ ของพี่สาวของซันจิครับ ตัวต่อไปครับ เบลครับ แก๊งเบลทำออกมาได้สวยมากครับตัวนี้ ตัวสุดท้ายครับ บาร์กิ้งฮอฟฟินครับ การรีวิววันนี้ก็จบแล้วนะครับ ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่อง TNR Channel ด้วยนะครับ สวัสดีครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ